เรื่องแปลกๆเรื่องนี้เป็นเรื่องของลุงสำลีครับ ลุงสำลีนี่แกเกิดแล้วก็เติบโต ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นเด็กที่ออกจะซุกซน ยิงนกตกปลานี่เป็นเรื่องที่เด็กต่างจังหวัดมันจะต้องทำกันอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งเป็นเด็กในสมัยก่อนก็ยิ่งจะต้องทำไอ้เรื่องพันอย่างนี้กันไม่ว่าใคร ลุงสำลีในวัยเด็กนั้นก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เพราะว่าพอแม่คลอดแกออกมาแม่ก็ตาย พอแม่ตายพ่อก็มีเมียใหม่ แกก็เลยต้องเติบโตมาด้วยน้ำมือของน้าชายกับน้าสะใภ้ แกนับถือสองคนนี้เหมือนพ่อแม่ของแกจริงๆส่วนตัวพ่อของแกนั่นก็ไม่ได้สนใจอะไรแกนักเพราะไปมีเมียใหม่ก็ไปอยู่ไปกินกับเมียใหม่ ไปหาเลี้ยงลูก 2-3 คน ที่เกิดกับเมียใหม่ ส่วนน้าชาย ของลุงสำลีเนี่ยหากินเก่ง ผักปลามีกินไม่ขาด แถมน้าสะใภ้ก็เป็นคนมีฝีมือทำกับข้าวอร่อยซะอีก แกก็เลยอุดมสมบูรณ์ไอ้เรื่องอาหารการกินไม่เคยอดอยาก แล้วก็ยังได้เรียนหนังสือจนจบป.4 แล้วก็อยู่บ้านสักพักหนึ่ง แกซนมาก ตอนนั้นก็เริ่มที่จะเรียนรู้เรื่องผู้หญิงขึ้นมาแล้ว ก็ไปทำไม่ดีไม่ร้ายเพื่อนหญิงเข้าคนหนึ่งที่เรียนหนังสือมาด้วยกัน พ่อแม่ฝ่ายหญิงเขาก็เอาเรื่องจนน้าต้องเสียเงินเสียทองกันไป น้าชายก็บอกว่าเอ็งอยู่ไม่ได้แล้วไปหางานหาการทำที่กรุงเทพนนเถอะ น้ามีพรรคพวกอยู่ก็ฝากให้ทำงานที่โรงไม้ไปก่อน แล้วต่อมาก็ค่อยๆขยับขยายหางานใหม่จนกระทั่งได้ไปทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้เมียซะในช่วงที่ยังไม่ทันจะบวชเลย แต่น้าก็เอาตัวมาบวชก่อนแล้วก็ถึงจะให้ไปเบียดกันได้ ออกหน้าออกตาแต่งงานแต่งการกันเป็นที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม อายุ20แกก็มีลูกชายแล้ว เมียแกอายุแค่17เท่านั้นน่ะก็รักใคร่กันดีตามประสาคนที่ทำงานอยู่ที่เดียวกัน แต่ตัวแกน่ะมันทั้งเจ้าชู้ทั้งเหล้าทั้งการพนัน เหล่านี้มันกลุ่นอยู่ในลมหายใจของแกเลยทีเดียว มีเมียแล้วแต่ก็ยังยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงมากหน้าหลายตา แล้วแต่ว่าโอกาสจะอำนวยไม่ว่าไปทางไหนก็จะมีนารีเข้ามาเกี่ยวพัน มันเนื่องจากว่าแกน่ะเป็นคนพูดเก่งเอาใจเก่งรู้ว่าผู้หญิงต้องการอะไร ไปทอดผ้าป่ากับพวกโรงงานด้วยกันที่นครนายก ก็ไปได้เสียกับสาวคนหนึ่ง สาวแก่แม่ไม้ก็ชอบแกกันมาก แกก็หลบหลีกเมียอ้างโน่นอ้างนี่ แล้วก็แอบไปนอนกับสาวๆเหล่านั้นแต่ก็ไม่ได้จริงจังถึงกับต้องเลี้ยงดูรับผิดชอบกันแต่อย่างใด ก็แค่เป็นคู่ขากันไปชั่วคราวเท่านั้น เพราะว่าผู้หญิงของแกก็มักจะมีคนอื่นอยู่ด้วยเช่นสามีหรือว่าคู่ขา ส่วนทางเรื่องของการพนันนั้นแกก็เล่นซะจนเปิดบ่อนเองที่บ้าน เมื่อบ้านกลายเป็นบ่อนก็เล่นกันสบายไปเลย เมียของแกก่อนนั้นก็ไม่ได้สนใจเรื่องพนันอะไร แต่พอมีบ่อนที่บ้านก็เลยกลายเป็นนักพนันไปอีกคนก็ทั้งคุมบ่อนทั้งเล่นเองซะอีกด้วย เมียแกนั้นไม่ใช่ผู้หญิงขี้ริ้วขี้เหร่อะไรสวยเชียวละ แม้ว่าผิวออกจะคล้ำๆแต่ก็งามคมคาย เอาไว้ผมยาวใบหน้ารูปไข่ไม่เคยอ้วนตั้งแต่สาวยันสาวใหญ่หุ่นดีอยู่เสมอแบบเสมอต้นเสมอปลาย นอกจากนั้นก็ยังช่างพูดช่างเจรจาหูตาแพรวพราว ยิ้มพรายกับพวกขาพนันทั้งหลาย พวกนักพนันเหล่านั้นก็ไม่ใช่คนอื่นไกลละคนในชุมชนบ้านใกล้เรือนเคียงแล้วก็เป็นเพื่อนพ้องกัน ทั้งเพื่อนของแกเองแล้วก็เพื่อนของเมีย บางทีก็ปล่อยให้เมียคุมบ่อนตัวแกเองออกไปกินเหล้ากับพวกแล้วก็พอเจอผู้หญิงก็ไปกับผู้หญิงคนนั้นจนข้ามวันข้ามคืน เมียถามว่าหายไปไหนมาก็อ้างว่าเพื่อนชวนไปเที่ยวบ้านไปมัวเมาซะก็เลยกลับไม่ไหวเลยค้างบ้านมันเลย ซึ่งก็ว่าไปตามแต่จะนึกขึ้นมาได้พอโดนซักไซ้มากๆเข้าก็ทำเป็นโมโหหงุดหงิดเมียก็เลยหยุดถามไป แต่พอมันบ่อยเข้าไอ้ความลับมันไม่มีในโลกอะเพราะเมียก็ย่อมจะต้องค้นหาความจริง ตามประสาแนวทางของตัว ก็สะกดรอยตามไปดูก็รู้ว่าไม่ได้ไปบ้านเพื่อนอย่างที่บอกอะแต่ไปกับผู้หญิง พอกลับมาก็ถามตรงๆ ทีนี้แกไปไม่เป็นเลยทีนี้ ก็ยอมรับไปพอยอมรับก็ทะเลาะกันสิทะเลาะกันบ้านแทบแตก แต่ก็ยังอยู่กันสืบต่อไปแล้วก็มีลูกกันอีกตั้งสองคน แกก็มัวแต่มั่วผู้หญิงบ้างการพนันบ้างเหล้าบ้างไม่ค่อยได้สนใจเมียว่าไปทางไหนบ้างหรือเปล่า กว่าจะรู้ก็เมื่อเพื่อนซีคนหนึ่งมากระซิบบอกเอ้ย ดูเมียเองไว้บ้างนะไอ้สำลี แกก็ถามว่าดูแล้วว่าก็กูก็ดูอยู่ทุกวัน แต่ข้ากลัวจะไม่ทุกวันนะดิ หมายความว่ายังไงเองบอกมาเลยดีกว่า จะต้องให้บอกอะไรอีกไปถามไอ้ก้องมันดูสิ ไอ้ก้องก็คือเพื่อนกันที่เป็นขาไพ่การพนันกันอยู่กับเมียของแก แล้วก็เป็นเพื่อนกินเหล้ากับแกด้วยอีกทั้งก็เคยไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงอื่นด้วยกันรู้ไส้รู้พุงกันดี เพื่อนที่มากระซิบบอกให้ถามไอ้ก้องแต่แกไม่ถามเพราะว่าฉุกใจนึกอะไรได้บางอย่าง ที่แกเคยแอบเห็นไอ้ก้องมองเมียแกด้วยสายตาปรารถนาแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรก็นึกว่ามันก็มองไปอย่างนั้นเพราะเมียของแกก็เสน่ห์แรงอยู่แล้ว แต่หลังจากที่เพื่อนกระซิบบอกก็ต้องสังเกตสังกากันหน่อย ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เสียคอยจับตาดูอยู่เงียบๆก็ทำให้รู้ว่าไอ้ก้องเนี่ยมองเมียแกแบบนั้นแหละ แต่ไม่ได้มองเปล่าเสียแล้วเพราะว่าทั้งสองมีอะไรกันมากกว่าสายตา เมียแกมักจะออกข้างนอกไปแล้วก็ให้แกเฝ้าบ่อน แกก็รับหน้าที่เฝ้าบ่อนไป แต่ก็ถามเมียว่าจะไปไหนเมียก็บอกจะไปดูหนังกับเพื่อนหน่อยเพื่อนเป็นใครแกก็ไม่ได้ถาม แต่พอเมียออกจากบ้านไปแกก็ทิ้งบ่อนไว้แล้วแวบตามไปออกไปสะกดรอยไปในยามค่ำ ก็ได้เห็นว่าไปกันกับไอ้ก้องนั่งรถตุกๆไปด้วยกัน แกก็หาแท็กซี่ได้คันหนึ่ง ให้ขับตามไป จนได้รู้เห็นว่าสองคนไปดูหนังกันจริงๆหรือว่าเข้าไปในโรงหนังด้วยกัน แกก็กลับมาบ้านก่อนแล้วก็ย้อนกลับไปอีกคะเนว่าหนังเลิก แต่ไปไม่ทันน่ะเพราะว่าเมียกับไอ้ก้องออกมาก่อนแล้วก็ไปต่อกันที่อื่น ซึ่งแกก็เจอเข้าโดยบังเอิญขณะแท็กซี่ผ่านหน้าโรงแรมม่านรูดแกก็เห็นเมียกับไอ้ก้อง ยืนโบกรถกันอยู่พอดีที่หน้าโรงแรม แกปล่อยให้เขาสองคน นั่งแท็กซี่ไปด้วยกัน แกก็ให้คันของแกตามไปก็เห็นไปส่งเมียลงที่บ้านแกเสร็จแล้วไอ้ก้องก็ไปต่อ แกก็ลงไปตามเมียเข้าไปในบ้านทำเป็นว่าไปซื้อบุหรี่มาสูบไม่รู้เรื่องความเป็นไปอะไรของเมียหรอก พวกนักพนันกลับกันไปหมดแล้วก็ค่อยเปิดฉากสอบถามเมียก็บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไรไปดูหนังกับอีขวัญมันขวัญก็คือเพื่อนสนิทของเมีย แกได้ยินก็รู้ว่าโกหกแต่ไม่ได้ว่าอะไรทำเป็นไม่สนใจแล้วก็คอยดูอีก ก็เห็นว่าไปกับไอ้ก้องอีกคราวนี้ไม่ได้ไปดูหนังแต่ให้แท็กซี่พาเข้าม่านรูดไปเลย แกก็ตามเข้าไปจับให้ได้คาหนังคาเขา พอโดนจับได้ก็หน้าซีดหน้าเสียไปตามๆกันตัวไอ้ก้องนี่เผ่นหนีไปหายเงียบไม่เจอหน้ากันอีกเลย มันถึงกับยอมทิ้งลูกทิ้งเมียหนีไปอยู่ทางปากใต้เพราะกลัวจะโดนแกฆ่า ส่วนเมียน่ะหนีไปอยู่บ้านแม่ ปล่อยให้แกอยู่บ้านเลี้ยงลูกไปเฝ้าบ่อนไป แกก็ไม่ว่าอะไร ฝ่ายเมียหายไปไม่ยอมทำงานก็ตกงานเนี่ยพอตอนหลังก็ไปหาน้าชายของแกที่อยุธยาให้มาเป็นคนพูดให้แกใจเย็นลงให้คืนดีกัน แกก็ยอมตกลงเพราะว่าตัวแกเองก็ทำไม่ดีมามากแล้วก็หวนกลับมาอยู่กินกันเหมือนแต่ก่อน ไอ้ก้องค่อยๆแอบกลับมา แกไม่ได้ไปคุกคามอะไรหรอกไอ้ก้องก็ฝากเพื่อนมาบอกขอโทษยอมรับผิดจะให้ไปกราบก็ยอม แกก็บอกเพื่อนให้ไปบอกไอ้ก้องว่าไม่ต้องมากราบไม่ต้องมาขอโทษหรอกแกจะคิดบัญชีทีหลังเดี๋ยวขอให้มีโอกาสก่อนเถอะ ไอ้ก้องถึงก็ต้องเพ่นหนีไปอีกทีไปมีเมียใหม่อยู่ทางปากใต้นู่นเลยทีนี้ เมียทางนี้ว้าเวก็เลยมีผัวใหม่ลูกๆมีกันอยู่2 คนปู่ย่าตายายก็เลี้ยงกันไป ส่วนเมียแกได้กลับเข้าไปทำงานที่เก่าอีกก็อยู่กันมีความสุขดีแต่ไม่สนิทใจนักแกว่าอย่างนั้นมันอดคิดไม่ได้ในเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้ว มันเหมือนกับแก้วร้าวที่เป็นรอยทำยังไงมันก็ไม่เรียบสนิทเหมือนกับแก้วที่เรียบร้อยไม่เคยมีรอยร้าว อยู่กันมาจนลูกๆเติบโตช่วยเหลือตัวเองได้ ลูกชายทั้งสองคนก็คือคนโตกับคนสุดท้องนี่ออกจะมีนิสัยเหมือนแก นั่นก็คือเอามันทุกอย่างไม่ว่าเหล้าผู้หญิงการพนัน แกพูดอะไรพวกลูกๆก็ไม่เคยเชื่อกันเลยเพราะแกเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้ลูกเห็น แล้วจะสอนลูกให้ทำตัวดีๆได้ยังไงกัน นี่มันก็เป็นกรรมชัดๆเลยแกว่างั้น แล้วที่ทำให้แกปวดหัวที่สุดก็คือลูกชายคนโตก่อเรื่องแทงเพื่อนตาย แกเสียเงินเสียทองไปไม่ใช่น้อยเลยเรื่องนี้ พอเรื่องซาซาลูกชายคนเล็กที่มีเรื่องกับพวกซอยใกล้ๆก็ยิงกันอีก ลูกคนเล็กของแกไปยิงเขาแต่ไม่ตาย เงินทองของแกก็ไหลออกไปอีกตามเคย แกไม่มีเงินเก็บกับเขาก็ต้องหยิบยืมกู้เขาเสียดอกเบี้ยให้เขา เพราะว่าไม่อยากให้ลูกติดคุกสงสารลูกเป็นหนี้เขารุงรังไปหมด แล้วก็มีแต่เรื่องเรื่อยมา เดือดร้อนไม่หยุดหย่อนจากลูกๆของแกเอามาให้ ลูกสาวมีผัวแล้วก็เลิกเลิกแล้วก็มีใหม่อีกมีอีกก็เลิกอีกทั้งแกทั้งเมียปวดหัวกันไม่สิ้นไม่สาง ตัวแกเองเคยเจ้าชู้ก็ยังไม่ได้เลิกรามีโอกาสก็เอาการพนันก็มีบ้างถ้ามีเงินนะส่วนเหล้ายาก็มีอยู่บ่อยๆเป็นประจำเมียแกก็มีท่าทีแปลกๆกับผู้ชายอื่นอยู่ แกก็คอยสอดส่องก็คลาดสายตาไปบ้างไม่รู้ไม่เห็นชนิดจะจะนี่จะไปคาดคั้นได้ยังไง ต่อมาลูกๆแยกตัวไปอยู่กับเมียกับผัว แต่ก็กลับมาที่บ้านเช่านั้นบ่อยๆครอบครัวลูกๆก็ไม่ได้สงบเรียบร้อยและมีแต่เรื่องกันไม่ได้ขาด พออายุมากๆเข้าแกก็เบื่องานเบื่อเมีย เมียก็บอกให้ออกจะได้เอาเงินประกันมาใช้ตั้งตัวกัน เมียก็ออกด้วยก็เลยออกจากงานกันจะเปิดร้านขายของชำกันเมียหาที่หาทางไว้แล้ว เสร็จแล้วก็เปิดร้านกันลงทุนกันไป บ้านมีห้องว่างเหลืออยู่ห้องหนึ่งก็แบ่งห้องให้คนเช่า ก็มีหนุ่มทำงานบริษัทมาเช่าเขาเป็นลูกค้าประจำที่ร้านด้วยเปิดร้านขายได้ไม่นานเมียก็หนีตามลูกค้าหนุ่มคนเช่าห้องที่แอบมีอะไรกันตั้งแต่เมื่อไหร่แกก็ไม่รู้หอบเงินหอบทองไปหมด แกงงมากเลยที่จู่ๆเมียก็หนีไปกับไอ้หนุ่มคนนั้น นึกไม่ถึงว่าเมียอายุตั้ง50แล้วจะยังไม่เลิกไอ้เรื่องตัณหาราคะ แกต้องกลับไปอยู่กับน้าชายที่อยุธยาบ้านเกิด ซึ่งน้าทั้งสองก็แก่งอมกันมากแล้วนะแกก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังที่บ้านเกิดของแกนี่แหละมันก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจคนชอบเรื่องเจ้าชู้ประตูดินนะครับ ในที่สุดมันก็วุ่นวายตลอดชีวิตนั่นแหละ ชีวิตคนเรานะท่านผู้ฟังต่างดำเนินชีวิตที่ต่างกัน ทุกคนก็ย่อมเจอปัญหาเจอมรสุมของชีวิตด้วยกันทั้งนั้นไม่มากก็น้อย ทั้งสังคมทั่วไปแล้วก็สังคมภายในครอบครัว ซึ่งครอบครัวไหนมีความรักความอบอุ่นครอบครัวนั้นก็ถือว่าโชคดีครับ ชีวิตสังคมครอบครัวของคุณวิมลเนี่ยในตอนเล็กๆจัดได้ว่าอยู่ในครอบครัวที่แย่ ใครที่รู้จักรู้ว่ารู้เรื่องภายในครอบครัวของแกต่างก็ลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นละครน้ำเน่าหนังไทยชัดๆเลย แต่มันเป็นเรื่องจริง มันเป็นชีวิตจริงที่เกิดขึ้น ใครที่เคยดูหนังจีนเรื่องตำนานรักดอกเหมยคงจะพอจำได้ว่ามักจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่ผัวลูกสะใภ้หรือว่าแม่เลี้ยงลูกเลี้ยง ซึ่งละครไทยของเราหลายเรื่องก็เป็นอย่างนี้ และในหนังในละครก็ย่อมมีพระเอกมีตัวดีตัวร้าย แต่กับชีวิตคุณวิมลนะไม่มีใครเป็นพระเอกไม่มีใครเป็นนางเอกมีแต่ตัวร้ายทั้งนั้นเนี่ย ครอบครัวคุณวิมลในตอนที่แกอายุ12ปีมีกันอยู่4คน มีพ่อมีแม่ตัวแกแล้วก็น้องชายซึ่งอ่อนกว่าแก4ปี ครอบครัวก็มีความสุขมีความอบอุ่นที่สุดเท่าที่พอจำได้แม่เป็นข้าราชการที่อนามัยจังหวัด ส่วนพ่อก็ยึดอาชีพค้าขายวัว ตามตระกูลที่สืบทอดกันมา คุณวิมลจำได้ถึงเงินที่พ่อเอามานับแล้วก็มัดรวมกันไว้ด้วยยางหนังยางเป็นปึกๆซึ่งมันเป็นเงินกำไรจากการค้าขายวัว เด็กทั้งสองคนพี่น้องนี่ค่อนข้างจะสนิทกับแม่มากกว่าพ่อ เพราะว่าแม่ดูแลใกล้ชิดเสมอผิดกับพ่อที่ต้องเดินทางไปซื้อแล้วก็ขายวัวอย่างต่างจังหวัด แล้วก็นำไปส่งที่กรุงเทพอาทิตย์หนึ่งก็จะอยู่บ้านเพียงแค่ 2-3 วันเท่านั้น แต่ว่าพ่อก็ดูรักแม่แล้วก็ลูกๆดี ครอบครัวเริ่มมีปัญหาเมื่อพ่อไปติดพันผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้หญิงสาวอายุอ่อนกว่าแม่มาก พ่อก็ไม่ค่อยกลับบ้านเงินทองที่เคยส่งก็เริ่มมาไม่ถึงมือแม่ เรื่องนี้แม่ก็รู้แต่ว่าแม่เป็นคนมีการศึกษาแล้วก็รู้จักการวางตัวก็เลยไม่กระโตกกระตากโวยวายอะไร แต่ว่าลูกๆก็เห็นแม่ร้องไห้เสมอ พ่อหลงผู้หญิงคนนั้นมากถึงขนาดพามาบ้านอย่างไม่เกรงใจแม่ จนแม่ทนสภาพทรมานจิตใจไม่ไหวก็ขอแยกทางกับพ่อ แล้วก็ ขอทำเรื่องขอย้ายไปอยู่เชียงใหม่ ในตอนแรกแม่ก็จะเอาพวกลูกๆไปอยู่ด้วยแต่ว่าคุณปู่คุณย่าขอเอาไว้เพราะกลัวจะมีปัญหาเรื่องการเรียน ตั้งแต่นั้นมาสองคนพี่น้องก็ต้องทนอยู่กับพ่อแล้วก็ภรรยาใหม่ของพ่อ ภรรยาใหม่คนนี้ชื่อนวันนะก็อยู่กันมาอย่างทรมานใจที่สุด พ่อที่เคยรักเคยห่วงใยก็เริ่มห่างเหินออกไปทุกที ชีวิตใหม่ของทั้งคู่ดูเหมือนจะมีแค่ตัวพ่อกับน้าวันซึ่งเป็นภรรยาใหม่เท่านั้นแหละ ยิ่งลูกคนใหม่ที่เกิดจากน้าวันคลอดออกมาพ่อก็แทบจะลืมลูกสองคนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันไปเลย ดีว่า สองคนพี่น้องเนี่ยยังมีป้าทอน พี่สาวของพ่อแล้วก็ คุณปู่คุณย่าคอยดูแลช่วยเหลืออยู่ แต่ว่า ลูกสองคนก็กลายเป็นก้างเป็นมารความสุขของพ่อไปซะแล้ว คุณวิมลจำได้ว่าหลายปีที่ผ่านมา แกกับน้องถูกพ่อตีจนนับไม่ถ้วนด้วยเรื่องไร้สาระ จากการฟ้องของนาวัน ทุกๆวันวิมลกับน้องต้องเดินไปโรงเรียนซึ่งไกลเป็นกิโล แต่ว่าน้องอีกสองคนที่เป็นลูกใหม่ของพ่อนั้นมีสิทธิ์ได้นั่งรถปิกอัพคันใหม่ของพ่อไปโรงเรียน หลังเลิกเรียนพ่อนาวันแล้วก็ลูกของเขา จะไปหาอาหารอร่อยๆหรูๆทานกันแทบทุกวัน ส่วนวิมลกับน้องต้องกลับไปหุงข้าวกินกันเอง วิมลก็เคยกอดน้องร้องไห้เมื่อรู้สึกน้อยใจ มีอยู่ครั้งหนึ่งนาวันคงจะทำเงินหายแล้วกลัวพ่อจะว่า ก็หันมาใส่ความว่าวิมลเป็นคนขโมย วิมลถูกพ่อตีเกือบตาย ดีที่คุณย่าและป้าทอนเนี่ยมาห้ามเอาไว้ แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งที่นาวันห้ามไม่ให้พ่อ ให้เงินน้องชายที่ขอเพื่อจะไปเข้าค่ายลูกเสือ นาวันนะบอกว่า น้องชาย วิมลโกหกเพื่อจะเอาเงินไปเที่ยว การเข้าค่ายไม่จำเป็นจะต้องไปก็ได้มันหมดเปลืองโดยใช่เหตุ พ่อก็เชื่อจนป้าทอนต้องออกค่าใช้จ่ายให้เองทั้งๆที่แกก็ไม่มีรายได้อะไร เรื่องความร้ายของนาวันเนี่ยทุกคนรู้ดีแล้วแม่ก็รู้จนในที่สุดแม่ก็มารับ ลูกทั้งสองคนไปอยู่ด้วย ทั้งสองคนจึงได้ย้ายไปอยู่กับแม่ที่เชียงใหม่ สำหรับพ่อนั้น คุณวิมลกับน้องไม่เคยโกรธหรือว่าเกลียดท่านรักเคารพยังไงก็ยังคงเหมือนเดิมเพียงแต่น้อยใจตามประสาเด็กเท่านั้นและบางครั้งก็คิดถึงท่านซะอีก อีก2 ปีต่อมาก็ได้ข่าวว่ากิจการค้าวัวของพ่อแย่ลง เนื่องจากต้นทุนน้ำมันแพงขึ้นและพ่อก็ เล่นหวยติดหวย เล่นมันอย่างหนัก แทงหวยแต่ละงวดเป็นหมื่น เวลาถูกหวยครอบครัวของเขาก็จะนำเงินไปกินไปเที่ยวเตร่กันจนหมด แต่ถ้างวดไหนเสียโดนกินเงินลงทุนก็ต้องไปยืมคุณย่าทุกครั้ง ในที่สุดก็ต้องเลิกค้าวัวเพราะไม่มีทุน รถก็ต้องขาย ด้วยความเป็นห่วงคุณวิมลก็โทรศัพท์ไปหาเพื่อจะพูดคุยกับพ่อ แต่ว่าณวันนะไม่ยอมให้พูดสายด้วยไม่รู้จะกีดกันทำไม คงกลัวคุณวิมลกับน้องจะไปขอเงิน ซึ่งพวกเขาก็แทบจะไม่มีแล้ว พ่อเปลี่ยนอาชีพไปหลายอย่างแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่าง คุณวิมลได้เคยพบหน้าพ่อตอนที่ไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าซึ่งแก่มากแล้วที่บ้าน จากคนที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าแพงๆมีสร้อยคอทองคำสวมใส่ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ดูโทรมแล้วก็อมทุกข์ พ่อดูเหมือนจะดีใจที่ได้พบคุณวิมลกับน้อง คุณวิมลเนี่ยถึงกับน้ำตาซึมเพราะสงสารพ่อจับใจ พ่อบอกว่าจะลองไปช่วยลุงซึ่งเป็นพี่ชายคนโตเลี้ยงไก่ที่กำแพงเพชรไม่รู้จะดีหรือเปล่า คุณวิมลก็เลยบอกพ่อว่า ต้องลองดูแล้วก็ให้กำลังใจพ่อ ส่วนกับน้าวันเธอก็ยังทำท่าหยิ่งแล้วก็มองดูวิมลด้วยสายตาอิจฉาเหมือนเดิม ที่เห็นวิมลมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแปลกคนจริงๆอีกหลายปีต่อมาวิมลเรียนจบมีงานทำแต่ว่าไม่ได้พบพ่ออีกเลย เพียงแต่สอบถามข่าวคราวจากป้าทอนก็ได้ความว่าพ่อไปเป็นลูกจ้างผสมอาหารหมูอยู่ที่จังหวัดตาก ซึ่งเป็นฟาร์มของญาติกัน น้าวันก็รับจ้างเป็นคนทำอาหารเลี้ยงคนงาน เงินเดือน2คนรวมกันยังไม่ถึง10,000 บาทไหนจะค่าเช่าบ้านแล้วก็ค่ากินค่าเทอมของน้องๆอีก วิมลตัดสินใจไปหาพ่อ พ่อกับน้าวันคงจะอายจึงไม่ค่อยกล้าสู้หน้า การเวลาเปลี่ยนไปทั้งสองคนคงจะได้คิดขึ้นบ้าง น้าวันถึงก็ร้องไห้โฮเมื่อตอนที่วิมลจะขอรับน้องคนกลางซึ่งเป็นลูกของเธอไปอยู่ด้วย แล้วก็จะส่งเสียให้เรียนเอง พ่อไม่ว่าอะไรแต่สีหน้าของพ่อเนี่ยวิมลรู้ได้ว่าท่านรู้สึกยังไง ก่อนจะกลับ วิมลก็มอบเงินให้พ่อกับน้าวัน 5,000 บาทเพื่อไว้ใช้จ่าย พ่อจะไม่รับ แต่วิมลก็บอกว่าเป็นเงินค่าคอมที่ได้มาฟรีๆจากการขายประกัน ท่านก็รับเงินไว้ที่มือที่สั่นเทาทีเดียว แต่ถ้าพ่อรู้ว่าความจริงแล้วมันเป็นเงินของแม่ที่ฝากมาให้นี่พ่อจะกล้ารับไปหรือเปล่า และทั้งคู่จะรู้สึกยังไงทั้งพ่อทั้งนาวัน พ่อยังคงทำงานที่ฟาร์มหมูแห่งนี้จนกระทั่งทุกวันนี้เพราะอายุมากขึ้นไปคงจะไปทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้ว วิมลเองก็เพิ่งจะมีครอบครัวเมื่อเร็วๆนี้ น้องชายของวิมลก็มีภาระช่วยส่งเสียน้องสาวคนเล็กที่เป็นลูกคนสุดท้องของพ่อกับน้าวันต่อไป เพราะเขามีงานมีการทำแล้วเช่นเดียวกัน วิมลกับน้องชายคิดเสมอว่าเราได้ตอบแทนบุญคุณเท่าที่จะทำได้ บอกแล้วว่าเราไม่เคยนึกโกรธพ่อเลย เราทำไปเพราะเขาเป็นพ่อผู้ซึ่งให้กำเนิดถ้าไม่มีเขาก็คงไม่มีเรา และถ้าไม่มีเราก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะอยู่กันอย่างไรในวันนี้ครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ